อยากให้พี่เฉินเล่าเลยว่าพระปิดตาของหลวงพ่อแย้มเนี่ยมีความพิเศษยังไงมีพุทธศิลป์ยังไงรวมไปถึงมีประสบการณ์อะไรยังไงเล่าให้ฟังอ่ะเรามาในแง่ของพุทธศิลป์ก่อนรูปแบบเป็นยังไง
ครับ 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 คือพระปิดตาหลวงปู่แย้มปราสาทสำโรงเนี่ยก็เป็นพระปิดตารูปแบบจะคล้ายๆปิดตากรมหลวงชุมพรก็เหมือนคล้ายๆหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ
ครับ ครับ
นะครับแต่เนื้อเนี่ยเขาเป็นเนื้อหลวงพ่อแย้มเนี่ยมี2เนื้อ
ครับ
หลักๆเลยเขาเรียกเนื้อกะลาหรือเนื้อน้ำตาลอีกเนื้อหนึ่งก็เป็นเนื้อผงคุกลักจุ่มลักเหมือนหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วอ่ะ
ครับ
คุกลักแล้วก็ จุ่มลักอีกทีหนึ่งเงาเงา นะครับ
โอ้โหดูคลาสสิกมากนะครับ
ลึก
ดูคลาสสิกมากนะ
พระสวยแล้วก็ไซส์ขนาดเขากำลังแขวนนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือปิดทองเหรอครับ
ใช่ครับปิดทองทุกองค์ องค์ไหนยิ่งปิดทองเยอะๆยิ่งสวยยิ่งแพง
อ๋อ ครับครับ
ถ้าใช้มาช้ำๆหน่อยทองไม่มีแล้วก็ราคาก็ถูกลงมา
คือ